ปั๊บเลย create character the name already has been occupied please choose a different name นี่ไงปัญหาที่ยากที่สุดของการตั้งชื่อ นี่เลย ผมสอบถามเลย Chatgpt ชื่อตัวละครในเกมของผู้หญิงที่เป็นนักธนู ทาราล่า ทาราล่านี่ชื่อผู้หญิงเหรอวะ ลีล่าแอโร่นี่ไง มิก้าวินช็อต เหมือนกลัวไม่ใช่ธนูไม่เอาไม่เอาเขาว่าธนูมาอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลย
เฮ้ย อยากเติมเกมจังเลยแต่ก็ราคาแพงแพงเฮ้ย บังเอิญจังเลยครับ วันนี้ผมก็มีร้านเติมเกมมาแนะนำพอดีครับกับร้าน Pay to Win Top Up อยู่ข้างหลังผมเลยครับ โดยทางร้านนะครับก็รับเติมเกมยอดนิยมมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Seven Knights Honkai Star Rail Teamfight Tactics Valorant หรือจะเป็น LOL นะครับ โดยทางร้านนะครับจะเป็นระบบรับเติมเกมอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ โดยเวลาเติมเนี่ยครับก็ไม่ต้องใช้ ไอ ดี ด้วยนะครับทำให้ปลอดภัยแถมเติมไวด้วยนะครับ และราคาถูกกว่าเราเติมเองแน่นอนนะครับ และก่อนที่จะไปเติมกันนะครับ ก็อย่าลืมครับใส่ Code FREY เพื่อช่วยสนับสนุนผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชื่ออะไรถึงเหมาะกับตัวละครผู้หญิงวะ และเป็นนักธนู นี่เลย ผมสอบถามเลย Chatgpt ชื่อตัวละครในเกมของผู้หญิงที่เป็นนักธนู แล้วว่าเราว่าเราจะได้ชื่ออะไรออกมา <laughs> แล้วว่าเราจะได้ชื่ออะไรวะ ไหนดูชื่อดิ ChatGPT จะมีชื่ออะไรให้เราบ้าง อารีนา เวสเปรา ซิลวีนา คาเอเลีย ลินจา ทาราล่า <laughs> ทาราล่านี่ชื่อผู้หญิงเหรอวะ เดี๋ยวเดี๋ยวทาราล่านี่คือชื่อผู้หญิงเหรอก็ว่าอาจจะยังนะเอลวิน ชื่อของผู้ชายเนี่ยไลเลล ไอล่า วินวินลีฟ โนริเลีย ไฟรูน เฮ้ย มันก็มันก็ไม่แย่นะ อาวิน่า เซราฟีนนี่เลย ถอดแบบมาจากเกมที่เรารักเลยเนี่ยเซราฟีนเนี่ยลีล่าแอโร่นี่ไงแนวน่ารักสดใสแต่ออกลุย ลีล่าแอโร่ มิก้าวินช็อตนี่ไงกลัวไม่รู้ว่าใช้ธนู ก็ซัดไปเลยเนี่ยแอโร่หนึ่งอันวินช็อตหนึ่งอันแบบจุกๆ อยู่หน้าสวิปลีลี่โบฮาร์ดเหมือนกลัวไม่ใช่ธนูไม่เอาไม่เอาเขาว่าธนูมาอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลยรั่วจัดไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรดีอะผมแม่งผมแม่งเป็นผู้ที่แบบว่ามีปัญหาในการตั้งชื่อมาเลยนะเว้ยเอาจริงคีน่า K I N A อ่ะจัดไป สรุปชื่อใช้แล้ว เต็มตัวได้เลย ชื่อใช้แล้ว แปะ You have been disconnected from the server please log in after คืออะไรผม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 ไอ้นี่นานเกินผมตั้งชื่อนานเกินเนาะเฮ้ยอะไรอ่ะผมผิดอะไรผมตั้งชื่อนานไปหรอผิดอะไรก่อนโหแต่สีผมมันมันมันแบบมันมันแสบตามากเลยว่ะสีขาวอ่ะดูดิสีมันแสบตามากเลยอ่ะเวลามองข้างหน้ามันดูแสบตามากเลยอ่ะเราสีมันไม่ค่อยแสบปะน้ำเงินปะดูไม่ค่อยแสบดิแล้วผมรีบเลยผมรีบเลยปั๊บเลย create character the name already has been occupied please choose a different name นี่ไงปัญหาที่ยากที่สุดของการตั้งชื่อว่าต้องชื่อแบบไหนมันถึงจะไม่ซ้ำคนอื่นเนี่ยนิซาร่าแม่งไม่มีชื่อจริงๆนะเว้ยขอชื่อ ขอชื่อที่ดีกว่านี้ ขอขอดีๆ อาริสา อาริสาผมว่าใช้ไปแล้วเชื่อปะ ผมว่าชื่อทุกชาชื่อทุกอย่างมันใช้ไปหมดแล้วเว้ยผมว่ามันต้องแบบต้องเติมตัวอักษรอะ เนี่ยเห็นปะไหนเฮ้ยมันมีมันมีที่มาด้วยเหรอชุดชื่อพรีเมียมเท่จริงไม่ซ้ำบ่อยเอลินดราผู้มองเห็นเส้นทางของลูกศร <laughs> ไทเบอร์อลิสาโทษทีผมผมมันเป็นผู้ผู้เล่นผู้เล่นแบบว่าชื่อไทย detected อะเดี๋ยวคิดอะไรไม่ออกผมแปลงผมแปลงอังกฤษเป็นไทยก่อนวาโลเลียน้ำเสียงแห่งลมและพลังแม่งเท่ว่ะเซราริส นักธนูลับแห่งราตรี <laughs> หรือว่า หรือว่าเราก๊อปชื่อไทย แล้วเราเปาะแล้วเราโปะเข้าไปโป๊ะเป็นไง อันนี้ได้หนึ่งหาป่ะหรือว่าเราก๊อปชื่อไทยเราก็โปะเข้าไปเลย <laughs> ไม่ได้เล่นละเกมอ่ะโทษทีโทษทีอาเรียเวลธนูแห่งแสงอรุณ ลูนาเบราลูนาวาร่าผู้ล่าภายใต้จันเสี้ยว ผมชอบว่ะ ผมชอบว่ะหรือว่าจริงๆแล้วผมมานั่งผมมานั่งตั้งชื่อดีกว่าผมว่าการตั้งชื่อแม่งก็สนุกเหมือนกันนะซิลเทอริเนลอะไรเนี่ยเอาว่าอะไรอะซิลเทอริเนลผู้เคลื่อนไหวเหมือนเงาไม้เฟลิน่า ธนูแห่งป่าดึกดำบรรพ์อิฟเรนมันอ่านว่าอิฟเหรออันนี้อันนี้อิฟเหรออิฟเรนเสียงกระซิบของผืนป่าทาริดิซ่าผู้พิทักษ์ภูผาลม เนเวริสสายตาที่ล่วงรู้ทุกเป้าหมายผมว่าผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้วชื่ออะไรนี่เลยเฟลิน่านี่เนี่ยผมว่าผมว่าถ้าเฟลิน่าไม่ได้เนี่ยไออิฟเรนเนี่ยผมว่าได้ชัวร์เสียงกระซิบของผืนป่าเนี่ยผมบอกเลยว่ากดไปปุ๊บเนี่ยชื่อติดเลย F A E L I N N A เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมีนั่นมันตัว J มาแล้วผมว่าได้แล้ว เปาะนี่ไง ผมบอกแล้วว่าชื่อแบบนี้เนี่ยไม่ซ้ำใครไม่มีใครเหมือน ขนาดผมยังคิดไม่ได้เลย หรือว่าชื่อไทยที่ชื่อว่าธนูแห่งป่าดึกดำบรรพ์เป็นไง ชื่อนี้ใช้ได้